ได้ คุณผู้ชมได้สนองแล้ว
<laughs>
กูจะทำให้มึงด
ทา
ู
งยาวๆทางยาวๆแบบนี้
โอ้ยเหี้ย
อืม
speedrunner ไป ได้เวลาแล้วเว้ย วิ่งไปใหญ่เกียร์คิดชีวิตไว้
อยู่ๆมันก็อยากให้กูอย่างนั้นเดี๋ยวกูยังไม่ทันเข้าเลยอยู่ cutscene
กูยังอยู่
เออ
cutscene อยู่กูรอรีบเปิดอยู่
ไม่ไอเทนมึงมานี่
โอเค
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
มานี่ หาหลัง
พ่อมึงตาย ไม่อยากเล่นแล้ว กดชิปเพื่อวิ่ง
ใจเย็น
อ๋อ
เอ้ยเปิดประตูเปิดประตู CQB CQB
รอแล้วไอเทนอ๋อเฮีย
อะไรวะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอเทนอะไร เอเทนอะไร
โอ้
โอ้อยู่ดีก็หมอกลง
อ่าอยู่ดีๆ
ต้องการกุญแจ
อยู่ดี อยู่
ไปเขาไปตอนนี้ยังไปตรงนี้ไม่ได้เราต้อง
ทำไมประตูแดงเต็มไปหมดเลยวะ
อโนมาลีว่ะ ไม่ใช่ให้กูแบบหลบตรงนี้เหรอ
อ๋อชัดเจนไอ้เหี้ยประตูแดงแม่งที่แอบไอ้สัส กูไม่ได้ยินเสียงเกมเลยนะ
วัด
แล้วเปิด
อืมกูไปด้วยกันนี่แหละ
เอ้ยเหี้ย ใครมันทำไฟแตกไอ้เหี้ยนี่
อ่ะโดน มีคนโดน
อ้าวเหี้ย เอา
นี่ไงมาแล้ว
เราลองเรียกว่าถ้าเราเปิดประตูค้างไว้มันจะเข้ามาไหม
ทำไมกูมาที่ไหนแล้วไฟต้องแตกวะไม่เอาแล้วเว้ย ไม่
โอ้ยชื่อตัวอย่างใหญ่
เอาไปหามึงแล้ว ได้จริง ไปไปไป
เสียงเหี้ยอะไรวะ ปิดประตู
อ๋อ
เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้
เปิดประตูไว้
หลัง
มึงไปไหนกันวะ
อยู่ด้านขวากูอะ
ไอ้กุญแจอยู่นี่
ได้แล้วนะ
เอ๊ะ
เนี่ยโฟร์เห็นตรงนี้ไหมตรงนี้กุญแจ
เอ๊ะ
อ่าเห็น
หน้าไหมแต่หน้ากุญแจเลย มามา
โอ้โหไอ้เหี้ยกูเจอละโอ้โหมาเป็นไส้เดือนไอ้เหี้ย
ได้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 
พ่อมึงนะ
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปเลยเพื่อน
อ๋อ
มันมาเป็นไส้เดือนเลยเพื่อน
เช็คอีกรอบเพื่อความชัวร์โอ้ เดี๋ยวเช็คเสียงให้ มันไปขวาแล้วมันไปขวาสุดแล้ว
นี่
ไปไหนต่อ
ไปช่วยกูหน่อย กูโดน jump scare มารอบนึงไอ้เหี้ยพวกมึงแม่งอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน
กำลังกำลังนี่อยู่นึง
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ซ้ายซ้าย
มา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 
อะไรไงกูว่า
รับกูด้วยสิ
โอ้ยโอ้ย
แป๊บมันไหม
ที่จริงอะไปตรงนี้ไม่ต้องหรอก
วิ่งเลยวิ่งเลย
นายทำภารกิจเลยเพื่อน
เอากัน
เห็นประตูอะไรใกล้นั้นเลย
โอ้สัตว์
โอ้ยดีเจกูเจอมึงละ
อันนี้ไงนี่ไงทางนี้
ไหนวะมึงเจอกุญแจตรงไหนวะ
safe room safe room อ๋อประตูมันแบ่งเป็นช่องอย่างนี้โอ้กูยังพอรู้อยู่ว่าเป็นยังไง มีคนมา
เออหลัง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 เอ้ย
<laughs> ตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
แล้วกุญแจมาแล้วอ่ะเอาปุ่นไหนวะ
เออดิ
ไม่รู้ว่ามัน
ตรงไปไหมตรงไปตรงไปกับกูตรงไปกับกู
มีแบบบอก นี่ไงเปิดตู้นี้หรือเปล่า
นี่ไง ไม่มีไม่มี นี่เปล่าไม่ใช่สกตีล็อกอ๋อนี่ไงมีห้อง save อยู่ ตรงนี้เปล่า ลองเปิดทุกห้องเปิดทุกห้อง เป็นรูมคีย์
เราต้องการ security key
เอ้ยกลับมากลับมากลับมาเอ้ยกลับมา
มาแล้วมาแล้ว
เกือบ
ได้ยินเสียงจึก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 
ประตูแดงประตูแดง
มันมาอีกแล้วไอ้เชี่ยนี่ แม่งไอ้พวกมึงไม่เงียบหมดเลย
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว กูเกือบไปแล้ว
เหี้ยไม่เดินมาอย่างน่ากลัวเลยสัตว์ไม่เงียบชิบหายเลยเหี้ย แย่เม็ด
เปิดประตูเออเปิดไปแล้วหนึ่งตู้
Surprise, motherfucker.
ล้างดิเจ๊ล้าง ล้าง
โอเค
เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย มันไม่เหมือนไอ้อะไรวะมันไม่เหมือน Mimic เรื่องไอ้นั่นน่ะมันไม่มีเสียงแบบเล่าไอ้เหี้ย แต่ไม่เป็นมาเงียบๆเลยโคตรเหี้ยเลย
มันไม่เสียแบบว่าแบบเจอมึงแล้วนะอะไรแบบนั้นนะประมาณนั้น
เปิดประตูจะเกือบจะหมดแล้วเปิดประตูให้
ประตูลิฟต์มันไม่น่ามีเลย
ซ้ายซ้าย
นี่เปิดไม่ได้ปะ
เข้ามา
เข้าได้แล้วเหรอ
ไม่ประตูมาไอ้เหี้ย
ไม่ไม่ไม่ เปิดมา
เฮ้ยเหี้ย เหี้ย
โดนแดกไปดี
ยังไอ้สัตว์
อย่าง
นี่ไงกูเจอประตูแดงแล้วประตูแดงสองอันเลยอ๋อ ไม่เกี่ยวที่หลบเฉย
เอาเหี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะ ไม่เปิดพร้อมกันด้วยกันปิด
กูได้กุญแจอะไรมาวะ
กูก็กุญแจที่กูเจอ
เนี่ยสิ เบดรูม
ๆอยู่ไหนอยู่ไหนกัน
มันมาแล้วเห็น
มาแล้วมึงอย่างน่ากลัวเลย
เหมือนวิ่งมาเงียบๆไอ้เหี้ยอย่างกับหมาจะกัดไอ้เหี้ย
กูเหี้ย
เฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้ยมันดีเจมันกลับมา
เกือบ เกือบ
กูเจอแล้วเหมือนมีอะไรเก็บด้วย เออดีเจดีเจ
อุ้ยมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วกูอยู่กูอยู่กูอยู่
กูดูให้กูดูให้โอ้ไปแล้วไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูอยู่กูอยู่
เก็บแล้วเก็บแล้วกูเจเฮียอะไรไม่รู้
เกียวจี้ป่ะ
ใครมี room key อะ room key ใครมี room key อะ ห้องนี้นะ
กู อ๋อกูม
มันมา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 ลูกมันมา
อะไรเป็นี
ี bedroom key อยู่
เป็น room key มีทุกคนไหมกูก็มี
ว่านยาก
เหมือนมันยังไม่ไปแล้ว ดีเจหลัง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 วิ่งมา
เปิดเออ
ดู
ไอ้เฮียวิ่งอยู่ตรงข้ามกันเลย
ไปยังไปยังไปยัง
โอเคโอเคมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่มีใครเปิดไฟฉายเลยใช่ไหมโอเค
เปิดเปิดดิ
อันนี้โอ้ยกูมี bedroom key หลายอันเลยอ่ะ
เจ
อี
สามอันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเสียงแบบนี้กูชักจะกลัวๆนะเหี้ยจิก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 ไอ้เหี้ยเสียงมันเดินมัน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อ้าว
มันต้องหาห้องบริเวณกลางๆ ดีเจดีเจดีเจมันมา
แป๊บแป๊บแป๊บ
เปิดประตูห้องไหนได้ยัง
ยังเลย
อุ้ยเหี้ยเกือบโดนไอ้สัส
อยากรู้ว่าผีมันเป็นยังไง
ต้องไปที่ไหนอะต้อง find a way enter ต้องไปเปิด security room search for drawing or for the key to open docker door
มันไม่มีแผนที่บอกเลยเหรอวะ
เออวิ่งเรื่อยๆอาจจะเจอก็ได้ วิ่งยาวๆอะ นี่เปล่าเนี่ย
พ่อมึงเชี่ยเกือบโดนไอ้เชี่ย
Use security room
ไม่มันต้องหา
กู
bedroom ก่อนไหม เพราะว่า
อุ้ย
มัน
นี่ไง security room มันอยู่ใกล้ๆตรงนี้แสดงว่าต้องหาห้อง bedroom bedroom อยู่ไหนวะ หาเรื่อยๆมันจะมีสักอย่าง แต่นี่ก็ใช่นะ bedroom
ไหน bedroom
ห้องนอนที่บี
ไหน
แม่ก็ห้องสีแดงอ่ะ อยู่ด้านหลัง ด้านซ้ายกู
ทำไมมันวิ่งกวนตีนอย่างวะ
เอ๊ะทำไมมันมาแปลกๆไม่มีไอ้สัตว์
ด้านหน้าด้านหน้า ดีเจ
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ยตกใจโอ้มันหันหลังมาพอดี
พ่อมึง มันวิ่งกดสตีเดียววะ มันดูดิไอ้เหี้ยมันน่ารักนะเว้ยแต่แม่งดูไกลๆมันโคตรเหี้ยเลยเนี่ย
มึงไม่รู้เตียนมากเลยเฮ้ย
โฟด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 
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยผีไม่กดส้นตีนดิเหี้ย
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเราเดินทางนี้ดูมีอะไรบ้าง
ต้องแยกกันหาไหมวะ
ต้องกดเรื่อยๆกดเรื่อยๆกดเรื่อย
อยู่ในห้องหรือเปล่า
ๆนี่เปล่านี่เปล่า
ไม่มีแสง
วิ่ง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 มาแล้วมา
มึงจะมามึงก็มาอย่างนี้เลย แตกตกแตกตก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอเค แล้วไฟทำไมไฟมันต้องแตกวะกูไม่เข้าใจ
อุ้ยกลับมากลับมาเฮีย
เห็นโมเดลมือปุ๊บวิ่งเลย เอ้ยมันอยู่หลังเรามันอยู่หลังเรา
ซ้ายซ้าย
อยู่ซ้ายเรา
มาหน้าหน้าหน้า
มันวิ่งอ้อม
ไอ้เหี้ยมึงแคมป์พ่อมึง
ไอ้เหี้ย
แกจะเดินออกไปดู
โอเคมแคม
รอก่อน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 
แกจะเดินออกไปดูไอ้เหี้ยแม่ง
โอเคโอเคโอเค
แคมป์
โอเคมันวิ่งมันวิ่งวนมันวิ่งวน
ชัดเจนเนี่ยมันวิ่งวน
อุ้ย
ทำไมมันกลัวส้นตีนอย่างวะ
ดีที่มันเถอะ
ฮะ
โอเคไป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 กูว่าวิ่งบนหลายรอบแล้วนะ ต้องหาประตูสักประตูแล้ว
มันต้องมีสักที่หนึ่งที่เราไม่เจอ
ตรงนี้ปะ
แยกแยกกันแยกกันแยกกัน
มันไม่แยกกันอ่ะ
กูแยกได้อยู่กู
เอ๊ะ
อันนี้
ชิบหายละกูไม่เจอประตูแดง
อู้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 นี่ room key กูต้องการ room key กูต้องการ room key
กูรู้กูมีแต่ bedroom key อ่ะ
มันหายที่ไหนวะ กูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว ใช่มีแต่ bedroom key กันหมดเลยอ่ะมันทำอะไรไม่ได้เออ
โอ้ย เกือบ
Nothing for you
จะไปเทมึงไปอยู่ไหนวะ
ไม่มี
เอากูเดินแยกกับมึง
เออ
แต่อยู่ใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องห่วง
ไม่มีอะไรเลย
มันอยู่ในห้องแดงหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่นดิ อุ้ยเชี่ยกูเกือบโดนไอ้สัตว์พี่จริงแล้ว
เอ๊ะ
เสียว
ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งอย่างนี้มึงก็วิ่งหน่อยเถอะ ขอสับแช่งไอ้เหี้ยนี่ไง
ไม่เจอจริงๆอ่ะเจอยัง
รู้ไหม ว่าทำไมมันถึงแขนขายาว
อะไรวะ
ไป
เพราะว่าเป็นพลังแห่งการตีพ่อตีแม่
มึงเพิ่งคิดได้เหรอมึงนี้
แสดงว่าเราก็ต้องตีพอตีแม่เพื่อใจนั้นใช่ไหม
อย่าทำเลย
อยากหาทำดีกว่า
โอเคเทนถึงเวลาแล้ว
จิ๋วอะไร
ถึงเวลาของมึงละ
อะไรวะ
แต่เราของฮีโร่แล้วเว้ยเทนถึงตาของมึงแล้วเนี่ย
เฮ้ยพ่อมึง ฮีโร่ฮีโร่อะไรวะ
Not in fuel เหมือนเดิมทุกอันเลย
มันอยู่ไหนวะ
อย่าวิ่งอย่างนี้ดิขอลอง
มึงบอกว่าฮีโร่อะไรวะอย่างไอ้เหี้ยนี่ room key room พี่เฉย
มันล็อกบอกเรื่องการเงินขี่
เออ
ไอเบอร์คิง
มันต้องการทำยังไง
วิ่ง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 
วิ่งอะ
ไม่เจอจริงๆอ่ะไม่เจอจริงๆไม่เจอจริง
วิ่งจริงแหละ
ๆกูเดินหมดทุกห้องเลยเนี่ย
กูกำลังจะบอกว่าวิ่งอะไรโว้
ต้องเอา
ไอ้เหี้ย
ต้องเอากุญแจไปชนเหรอวะ
ไม่
มันอยู่นะไอเทมมันอยู่นะแป๊บ
ใช่ใช่ ได้ยินเสียงได้ยินเสียง
ต้องทำยังไงวะ
ต้องหาของในห้องแดงบอกไอ้เหี้ยนึกกูสงสัยนะแบบเราเปิดแต่ซ่อนแต่เราไม่ได้หยิบของเนี่ย ปิดเลย
ต้องหาห้องข่าวห้องข่าวเลย
เปิดสิสัส
มันจะมาที่เดิมอีกแล้วเหรอ
โอ้
อ๋อห้องแดงเว้ยมันอยู่ห้องแดงกูอ่านนั้นกูอ่านว่าเจอทีหมดแล้วมันอยู่บริเวณห้องแดงเว้ยห้องแดงสักห้องนึงนี่แหละ
อ๋อก็คือต้องดูเรื่อย
ใช่ที่ซ่อนเราก็คือมันมีกุญแจเว้ย มันต้องมีสักที่อ่ะแต่เราไม่เห็นไว้เฉย
ๆอืม โอเคกูหาห้องแดง
ก็ห้องที่เราหลบแหละ
เหมือน
ไปด้วย
ไม่ใช่อยู่ในนาฬิกาแล้วนะ
นาฬิกา
ปกติมันต้องมี แสงขึ้น
เอ้าเกมไอกุญแจที่มันอยู่หลังถังขยะมันก็ไม่เห็นมีแสงนะเว้ย
เออไม่แต่ตู้ที่มีกุญแจมันมีแสง
แต่มันไม่มีคีย์การ์ดมันไม่มี
โอเค
security card ไง มันไม่มีของ security ไงมันเลย นั่นแหละ รักกันในวันนี้
ไปเวย
เหม็นเจอเลย ผมผีเผลอเลยเลยสาระ มันไม่เจอไอ้ที นี่กูเดินวนมารอบหนึ่งเลยนะ เอ้า
โอ้ยเฮีย
โฟร์หลุด โฟร์ ฟอร์ด ฟอร์ด เราเสียดีเจ
ฮะ
เราเสียหนึ่งร้อยแล้วไหม
อะไร เหรอ
มึงดูดิ ดีโฟร์เขาหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมันแคมป์กูมันตามติดกูไอ้สัตว์
ไม่เป็นไรเว้ยกูทำหน้าที่หน่วยสำรวจที่ดี
คือเอฟโดนตัดติดไปแล้วเหรอ
ดูรายชื่อสิมันเหลือแค่2 คนแล้วนะ
แต่ประเด็นคือมันตามกูติดเลยแหละ
มึงล่อมัน แล้วกูหาให้ เออ
ในบ้านโฟนหลับไปแล้ว
ใช่เดินบ้านโฟร์หลับไปแล้ว
ไอ้ที่นี่กูออกจากตรงนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมไอ้สัตว์
คามุย คามุย
คามุย
เนี่ย
ไม่นะโฟร์เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อีกแล้วเนี่ยเน็ตบ้านเฮี้ยมากเลยเนี่ยแม่งหลุดจนเป็นบ้านเล่นน่ะ
ในบ้านแตก ในบ้านแตกไอ้เหี้ย
ต้องหาสาเหตุแล้วล่ะถ้าจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอ่ะ
โอ้พ่อ ไอ้เหี้ยกูแตก ไม่ได้แอมหรอกครับ มึงแดกเพื่อนกูไปแล้วคนหนึ่ง กูจะชนะเกมเชี่ยนี้ให้ได้โฟร์ไม่ต้องห่วง เออ
กูไม่ได้เล่น
เดินผ่านหลังกูไปเลย โอ้ยเหี้ย พ่อมึงไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัตว์
<laughs>
ไอ้เหี้ยไอ้กูสาจูประตู สุดมันอยู่ตรงไหนกันแน่นะฮะเราตันไม่มีทางไปว่ะ
ตันจริงๆเลย
ที่ซ่อนที่ไม่ใช่ที่ซ่อนไอ้เหี้ย มันก็เดินต่อแตะต่อแตะหน้าห้องกูจังเลย เสียงทันเสา
อะไรวะเนี่ย
อ้าว
อือ
ตอนนี้เรามันก็จะเวิร์นวนรอบเราเลย
กราฟิก เป็นไงบ้าง
แงม โอเคออกไอ้เหี้ยขี้เกียจเลยละ
เอา โอ้ย
ขี้เกียจหาไอ้สัตว์
ตลอด20 ปีมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้แก
เอ้ย
<laughs>
โอเคครับไปตอมแบบอื่นเลยเหี้ยไม่มีประโยชน์เลย